สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆ สไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ แกงส้มผักรวมใส่ปลาทับทิมค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ปลาทับทิม1ตัว แตงโมอ่อน2ลูก ผักกวางตุ้งดอก2กรัมค่ะ ดอกแค3ขีด หั่นแตงโมอ่อนเป็นชิ้นพอคำค่ะ กวางตุ้งดอกหั่นเป็นท่อนๆยาวประมาณ1นิ้วค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงมีดังนี้ค่ะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก กะปิ ผงชูรส พริกแกงส้มภาคกลางค่ะ นำน้ำ1ลิตรใส่ในหม้อค่ะ จากนั้นตักพริกแกงใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ ตามด้วยกะปิ1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นคนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนำหม้อแกงขึ้นตั้งไฟค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ผงชูรส แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในพริกแกงจะมีเกลืออยู่แล้วค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วใส่แตงโมอ่อนลงไปค่ะ แตงโมอ่อนจะสุกยากนิดนึงใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ แตงโมเริ่มสุกแล้วค่ะ ได้เวลาใส่ปลาทับทิมค่ะ ใส่เนื้อปลาลงไปแล้วอย่าคนนะคะ ถ้าคนแล้วมันจะคาวค่ะ ปิดฝาหม้อรอให้เดือดจนเนื้อปลาสุกค่ะ เนื้อปลาสุกแล้วได้เวลาใส่ผักค่ะ ใส่ดอกแค ผักกวางตุ้งลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มผักรวมใส่ปลาทับทิมค่ะ